สวัสดีครับผมวันนี้เรามาในเหรียญของ เหรียญหล่อนะภาพของขวัญเหรียญหล่อของวัดปากน้ำนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นซื้อที่ดินนะครับ นี่รุ่นนี้นะครับรุ่นซื้อที่ดิน ปุ๊บนะครับวัดปากน้ำ2534นะครับจริงๆมีอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน ก็คือเป็นรุ่นสมทนะครับรุ่นเมตตากรุณาแต่เหรียญนี้รู้สึกความรู้สึกผมนะ นี่ฮะ ถ้าความรู้สึกส่วนตัวผมก็เพิ่งมาสังเกตเพราะว่า ไปหยิบไปลื้อไปค้นกองมานะครับ ก็ไม่ได้ลงลึกก็เพิ่งมาเห็น ก่อนที่จะถ่ายคลิปนะครับเพิ่งมาเห็นโค้ดตรงนี้ว่าอ๋อมันเบลอโค้ดมันเบลอก็เลย ผมก็เลยตีว่าเก๊ไปนะตีเก๊ไปเหรียญนี้เหรียญเก๊ไป ก็โดนเองเจ็บเองไม่เป็นไรฮะ นี่นะครับแต่เหรียญนี้ เป็น ทำไมถึงกล้าจับมาเพราะว่า ก็มีโค้ด แต่เหรียญนี้ก็ก้ำกึ่งเหมือนกันแต่เหรียญเนี้ยชัวร์ 100% นะฮะเหรียญนี้เดี๋ยวลองดูเหรียญก้ำกึ่งก่อนแล้วกันนะครับเพื่อไปเปรียบเทียบกับเหรียญที่ผมชัวร์นะฮะ นี่ครับดูจากใบหน้าองค์ท่านนะครับช่วยกันจำแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ว่าดูแท้ไหมนะครับ ปุ๊บก็มาดูตรง เส้นนะครับ ดูลึกเข้าไปข้างในนะครับ ตรงมือก็จะมีการเหมือนถือลูกกลมๆไว้นะครับน่าจะเป็น ลูกสักอย่างผมเองก็ไม่มั่นใจลูกแก้วอะไรอย่างนี้นะ ดูตรงนี้ครับดูความคมตรงเส้นเขาเรียกว่าเส้นอะไรม่านไหม
ไปหาอะไรกินกันเถอะ
นี่นะครับ
นี่ออกไปเลาะมาทั้งวันมาถึงก็จะชวนไปใช้เงินอีก
นี่ค่อยๆไล่ไปนะฮะ ช่วยกันดูรายละเอียด เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมก้ำกึ่งมากนะครับ
เดี๋ยวนะพี่สวย
ปุ๊บ2534นะฮะ โค้ดตัวนี้โค้ดอยู่ตรงนี้นะฮะ
ดวงตกปะเนี่ย ไม่โดนไฟหรือเปล่าแสงเสริมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยพี่มันหมองจริงดูกระจก
แต่มีเส้นไม่ได้ตะไบเนี่ย สิ่งที่ผมคิดก็เลยหยิบมาลุ้นนะครับ กับอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ผมมั่นใจมาก ลองดูกันก่อนครับ ดูใบหน้าของท่านนะครับ ดูเส้นสายนะครับ ปุ๊บ เส้นวิ่งพลิ้วนะครับ ผิวดูเป็นมะละนะครับขรุขระหน่อยนะครับไม่เรียบ ที่องค์มือของท่านก็ถือเม็ดเป็นลูกแก้วนะเหมือนลูกแก้วหรือลูกนิมิตได้ไหม
กูดำทั้งตัวเลย งั้นพรุ่งนี้
ผิวจะดูเป็นมะละมะละนะครับ องค์นี้ทำไมมั่นใจเพราะว่าหนึ่งคือมีการฝนตะไบแล้วก็ตอกโค้ดที่ลึกชัดนะครับ นี่ตะไบลึก ชัดนะครับ ฝนตะไบเก็บรายละเอียดขอบเหรียญ นะครับ
เลี้ยงตังค์ด้วยนะ
นี่ฮะ
โอ๊ยแบบมันเลี้ยงกูเลี้ยงเลยพี่
นี่ ส่วนองค์นี้ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ผมรับประกันแท้นะครับสององค์นี้ ก้ำกึ่งมาก
ยืมตังค์ให้หน่อย
มากๆเลย นะสององค์นี้ก้ำกึ่งมากๆก็เลยอ่ะแต่องค์เนี้ยเก๊แน่นอน ที่โดนมานะองค์นี้เก๊แน่นอนเพราะว่าโค้ดเบลอนะครับ นี่เพราะมันจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ ผมก็ อาจจะเป็นความผิดพลาดของเองที่ดูไม่ได้ไม่ถี่ถ้วนนะ
ลุงใจเย็น
เนี่ยนี่เห็นไหมดูความเบลอ เบลอไหมครับ เบลอนะ แต่ผมก็แปลกใจนะเหรียญอย่างเงี้ยมันก็เขาไม่ค่อยได้เล่นกันทำไมถึงมีเก๊ออกมาเนาะ ใบหน้าก็ดูเบลอบวมนะฮะ เก๊นะฮะเก๊ตัวนี้องค์นี้เดี๋ยวผมเอาไปหลอม ส่งให้ งานวัดเผื่องานวัดไหนมีหลอมก็เอาไปหลอมนะฮะแต่องค์นี้เนี่ยครับองค์นี้ เดี๋ยวองค์นี้ผมยังเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ เนี่ยเนาะ แต่จริงพูดถึงจริงๆรอยตะไบก็ดูไม่ธรรมชาตินะฮะ ก็อันนี้ยังไม่แบ่งปัน แต่องค์นี้ผมแบ่งปันนะครับ แท้แน่นอนรับประกัน 100% นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมที่เบอร์ 0805747555 นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ